สวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนโอ้ยแสบคอ มาลุอย่าล่วงเด้อล่วงไปแย่เลย โอ้ย มาตักหมูกันเลยครับ เอฟ ซี พอดีลูกค้าโทรมาสั่ง นี่ครับ นี่ครับ เอฟ ซี รางวัลเยอะฮะโอ้น่าเบื่อ เยอะมากๆพบกับช่องพรชัย หมูกระทะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาตักหมูกันเลยครับ นี่ครับ น้ำราดครับ ค้าขายลำบากครับตอนนี้ เอฟ ซี เศรษฐกิจไม่อำนวยเท่าไหร่เลยปีนี้ ยอมรับสภาพ ลูกค้ายังบ่นเลยครับ เงียบมากๆ ฝากเป็นกำลังใจช่องพรชัย หมูกระทะด้วยนะครับแม่แม่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าเดี๋ยวขออนุญาตเอาผักก่อนครับ นี่ครับผัก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปส่งหมูกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ บ๊ายบาย